วันนี้มารีวิวงานสวนค่ะทุกคนจากพื้นที่ข้างบ้านแบบนี้นะคะ จริงๆโครงการจะปูหญ้าให้ คือวิวบอกไม่ต้องปูค่ะ เพราะว่าวิวไม่มีเวลาดูแลหญ้า
วิวก็จะใช้วิธีการทำเป็นสวนหินน้อยๆนะคะ แล้วก็จะปูเป็นแผ่นทางเดินทั้งหมดเลยค่ะ แล้วคือต้องบอกก่อนว่าวิวไม่ได้ทำเองวิวจ้างช่างนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพวกแผ่นทางเดินอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อมาเองไปถึงต้นไม้ที่จะปลูกด้วยค่ะ
รวมไป
ไปซื้อแถวอ่างศิลา ก็จ้างช่างทำเขิบขึ้นมานะคะ ทุกคนเสร็จแล้วตรงเนี้ยเราก็ซื้อต้นสนเนี่ยมาปลูกเอง ส่วนกระถางเนี่ยคืออยากได้เป็นสีขาวด้วยความในบ้านอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวค่ะทุกคนที่ไปซื้อกระถางมีสีขาวอยู่แค่ลูกเดียวร้านที่ไปซื้อเขาก็ไม่ทาให้ใหม่นะทุกคนวิวก็เลยต้องได้ไปซื้อสีมาทาเองนะคะ
แล้ววัน ร้าน
ใช้เป็นสีของ Four Seasons และในส่วนของตรงนี้ทีแรกไม่ได้คิดว่าจะโรยหินนะทุกคนคือพอรดน้ำต้นไม้อะดินมันกระเด็นแบบกระเด็นกระดอนมาก
แต่
ก็เลยตัดสินใจค่ะขุดหินในตรงทางเดินที่โรยไปแล้วมาโรยตรงต้นไม้ก่อน แต่พอโรยไปโรยมาเอาจริงมันก็สวยอยู่เด้อทุกคนหินเนี่ยถุงละสิบโลราคาสามถุงร้อยค่ะ
คน
และนี่คือประตูที่เราจะติดหลังบ้าน อันนี้จริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะติดนะทุกคนตั้งใจจะทำแค่หลังคาอย่างเดียว
ตั้ง
แต่พอมองเข้าไปอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่ private มันไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่ เลยตัดสินใจติดประตูด้วยค่ะ และนี่ก็คือผลงาน final ค่ะทุกคน เห็นต้นชมชมที่อยู่หน้าบ้านตรงนั้นไหม คือสวยมากทุกคนแล้วต้นละสองร้อยกว่าบาทซื้อที่ตลาดน้ำลำพญาค่ะ แล้วก็น้องเป็ดด้านล่างไปซื้อกับร้านที่เขาเซลล์ได้มาทั้งเซ็ตแค่สองร้อยหกสิบได้ว่าหินตรงทางเดินกับต้นไม้คนละสีกันนะคะส่วนแผ่นอันนี้ก็จะมีขนาด
ส่วน
สี่สิบคูณสี่สิบ เซนนะคะ ก็สั่งในออนไลน์นี่แหละทุกคนให้เขามาส่งหน้าบ้าน ประตูเนี่ยก็ทำเป็นแบบลอยนะทุกคน ยึดติดกับตัวบ้านแค่ฝั่งเดียวแต่ว่าทำให้มันพอดีกับกำแพง ติดแล้วก็คือได้ความ private สมใจมากค่ะเป็นไงทุกคนสวนน้อยๆที่ออกแบบกันเองบอกว่าต้นไม้ที่อยู่ในกระถางนั่นคือไม่ได้ซื้อนะคะ
เป็น จะบอก
ขนมาจากที่บ้านเดิมที่มีอยู่แล้วรวมไปถึงต้นส้มต้นนี้ด้วยที่เขาบอกต้องปลูกหน้าบ้าน
รวม จบ
แล้วรีวิวสวนใครอยากดูในบ้านคอมเมนต์ไว้นะ